ในตอนนี้เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะรู้จักเจ้าตุ๊กตาลาบูบูมากะลองตัวนี้ ซึ่งพี่นิวเนี่ยมีแค่ตัวหนึ่งคือตัวนี้นะ เป็นตัวลาบูบูมากะลองสีชมพู ความจริงแล้วเนี่ยมันมีด้วยกันอีกหลายสีเลย จะบอกว่าตัวนี้พี่นิวซื้อมานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้ราคาพุ่งไปไกลมาก ด้วยความที่ลิซ่าวงแบล็คพิงค์เนี่ยได้มีการถ่ายรูปคู่กับเจ้าลาบูบูมากะลอง แล้วก็โพสต์ลง ไอ จี Story ทำให้ราคาของเจ้าลาบูบูมากะลองเนี่ยพุ่งทะยานทะลุฟ้าไปแล้วทุกคน แล้วคราวนี้พี่นิวก็มีความคิดที่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาแต่งเป็นลาบูบูใน Roblox กันดีกว่านะ แล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ลองไปค้นหาคำว่าลาบูบูใน Roblox นะ ใน Marketplace อ่ะ ปรากฏว่าก็ยังไม่มีไอเทมอะไรที่เกี่ยวข้องกับลาบูบูนะ แต่แอบเห็นว่ามีอันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> นี่ มีเสื้อทุกคน มีแค่เสื้อลาบูบูขาย แต่ว่าตัวละครที่เป็นลาบูบูเนี่ยไม่มีนะ ตอนนี้ยังไม่มี เพราะมีความคิดที่ว่าถ้าเกิดเราลองมาแต่งเป็นลาบูบูเนี่ยจะเป็นยังไง จะเหมือนไหมหรือว่าจะเป็นลาบีบี้เริ่มจากการที่พี่นิวเนี่ยมาแบบว่าเปลี่ยนตัวละครก่อนนะ พี่นิวเนี่ยจะใช้ตัวละครแฮมสเตอร์ตัวนี้ เป็นตัวละครหนูแฮมสเตอร์นะ ด้วยความที่รูปร่างมันเนี่ยคล้ายๆ แต่ว่าส่วนหัวเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยเพราะว่ามันยังเป็นหัวหนูอยู่ ในการที่จะเป็นหัวนะพี่นิวก็ไปนี่เลยนี่พี่นิวก็ได้เอาไอเทมนี้มาแล้ว ซึ่งเป็นไอเทมหัวกระต่ายนะ เป็นเป็นหัวเหมือนลาบูบูคล้ายๆกันนะทุกคน แล้วคราวนี้มันยังมีหัวหนูใช่ไหมเราก็ไปทำการเอาหัวหนูออกไป เราก็จะได้ไอเทมหัวกระต่ายเข้ามาแล้ว ก็มาลุ้นกันนะว่าจะเป็นลาบูบูหรือว่าจะเป็นลาบีบี้ ตอนนี้เราได้ส่วนหัวมาแล้วใช่ไหม ต่อไปแล้วก็มาทำการเปลี่ยนสีผิวกันให้เป็นสีชมพู และจะเห็นว่าตัวละครตัวเนี้ยมันมีเหมือนกับว่าเป็นกกนใส่อยู่นะทุกคน มันไม่สามารถเอาออกไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นิวก็จะทำการใส่กางเกงสีชมพูทับเข้าไปแบบนี้นะ และต่อไปสิ่งที่ลาบูบูมีนั่นก็คือฟัน ลาบูบูเนี่ยจะมีฟันเหมือนฟันแยกเขี้ยวนะ ด้วยความที่ character ตัวตุ๊กตาตัวเนี้ยมันเป็นกระต่าย monster ซึ่งจะบอกว่าเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะ ลองใส่ฟันนี้เข้าไป โอ้โห เดี๋ยวนะ เออ มันจะดูน่ากลัวเกินไปหรือเปล่า มัน มันเหมือนกระต่ายปีศาจมากกว่านะ แล้วคราวนี้พอพี่นิวลองใส่ฟันนี้เข้าไปนะ ฟึบ ปรากฏว่าไม่เห็นนะทุกคน ด้วยความที่หัวกระต่ายเรามันใหญ่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องใส่ดีกว่านะ เพราะว่ามันยังไม่มีอันไหนเหมาะเลย อ่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนะทุกคน ระหว่างลาบูบูกับลาบีบี้นะ อ่ะ จะบอกว่าตา ตาก็คล้ายๆกันอยู่ ส่วนตรงนี้ให้คิดว่าเป็นจมูกกันแล้วกัน ส่วนตรงฟันเนี่ยยังไม่มีนะ ยังหาอะไรมาใส่ไม่ได้ เป็นตัวจุ้มปุ๊กคล้ายๆกัน เดี๋ยวค่อยไปแต่งเพิ่มเติมใน Brookhaven กัน จะมีใครทักไหม จะแต่งเหมือนไหม หรือจะมีคนบอกว่าเราคือลาบีบี้ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะ แต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวจะมาทำภารกิจกัน โดยการที่เราเนี่ยจะแบบว่าเอากล่องมาใส่แล้วกันนะ คือแบบนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวพี่นิววาง ไอ ดี เข้าไปนะ อ่ะ แล้วคราวนี้ก็ดูเหมือนกับว่าพี่นิวเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยอยู่ในกล่องนะ เหมือนกับว่าเราพร้อมที่จะวางขายแล้ว ถ้าเกิดเราไปวางขายตุ๊กตาลาบูบู ในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่น่ามีคนเห็นแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเด่นๆ โดยการวางขายตรงแถวๆหน้าอพาร์ตเมนต์ไปเลยนะ อยู่ข้างถนนแบบนี้ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็วางพ็อปให้สวยแบบนี้นะ ประดับไฟไว้ข้างๆนี้อ่าเพื่อว่าเป็นจุดเด่นอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วต่อไปเอาป้ายมาแบบนี้เออป้ายจะตะแคงทำไมล่ะเอาป้ายหันหน้าได้ไหมล่ะเออเดี๋ยวขอแบบจัดป้ายดีกว่านี้โอ้โหป้ายนี่ก็ก็วางประมาณนี้นะแล้วเราก็มายืนตรงนี้อ่ะยืนตรงๆนะแล้วดูเหมือนกับว่ามีคนมาสนใจอยู่นะโอ้โหแต่เราไม่สามารถเขียนคำติดกันได้นะทุกคนนะเนี่ยถ้าเกิดเขียนคำติดกันเนี่ยมันจะกลายเป็นคำเซ็นเซอร์แต่ว่าถ้าเกิดเขียนวรรคกันแบบเนี้ยเออมันก็ได้อยู่นี่ไงเราเขียนว่าลาบูบูนะพวกนายเป็นนักเลงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยจะมาพังกล่องตุ๊กตาลาบูบูปะเนี่ยสนใจซื้อบูบูไหมจ๊ะสนใจไหมจ๊ะรู้สึกว่ามีคนแบบว่าขออุ้มเรานะอุ้ยแต่ว่าคนนี้บอกว่าฉันสนใจซื้อเธอเราก็เลยบอกไปว่า ห้าพัน ดอลลาร์จ้ะเนื่องจากตอนนี้ราคาสูงมากมีแต่คนแย่งกันซื้อแล้วนายเข้ามาอยู่ในกล่องกันทำไมเนี่ยอุ้ยควักตังค์แล้วควักตังค์แล้วหนึ่งนี่นายคนนี้ควักตังค์อ่ะหยิบมาดิ <laughs> จะบอกว่านายคนนี้ยอมซื้อลาบูบูคิดดูดิขนาดนักเลงอะยังซื้อลาบูบูโอเคได้เลยแล้วเขาก็หัวเราะ <laughs> อะไรเนี่ยหัวเราะทำไมเนี่ย <laughs> ดูแต่ละคนนี่คือเป็นเพื่อนกันอย่างกับนักเลงด้วยความที่เราอยากรู้ว่าเขารู้จักลาบูบูเหรอเราก็เลยถามเขาไปว่า you know ลาบูบูเราเห็นว่านายซื้อเรามาแสดงว่านายก็ต้องรู้จักลาบูบูใช่ไหมแต่ดูแล้วเขาไม่ตอบแสดงว่าเขาอาจจะไม่รู้จักก็ได้เอ้า <laughs> แล้วคนที่ซื้อเรามาเนี่ยเขาก็แบบยืนนิ่งไปแล้วอะยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่นายยังอยู่ปะเนี่ยสรุปแล้วนะเขาเนี่ยไม่รู้จักตุ๊กตาลาบูบูหรอกแต่เขาซื้อเรามาเพราะว่าเขาเห็นว่าเราน่ารักแล้วเขาก็พาเรามาที่บ้านเขาอ่าสงสัยว่าเขาเนี่ยจะเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปตั้งไว้ในบ้านใช่ไหมอ้าว อ้าวอะไรอ่ะแล้วยังไงแล้วเขาก็ปล่อยให้ตุ๊กตาแบบเราเคว้งคว้างอ้าวลุกไม่ได้เลยคราวนี้อ้าวปรากฏว่านายคนนี้โดนแบนนี่โดนแบนนะอ้าวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ้าวกล่องหายอ้าว <laughs> นี่เราก็โดนแบนเหมือนกันเหรอเนี่ยทำไมนายโดนแบนล่ะนายเป็นเพื่อนกับพวกเขาไม่ใช่เหรออยากจะเจอคนไทยบ้างจังอืมจะมีคนไทยไหมเนาะอุ๊ยมาถึงก็เจอป้ายคนไทยเลยอุ๊ยโอ้โหชุดนักเรียนแบบนี้คนไทยแน่นอนลาบูบูไหมจ๊ะลาบูลาบูลาบู <laughs> แล้วคราวนี้นะพี่นิวก็พิมพ์ไปว่าฉันคือลาบูบูรู้จักไหมจ๊ะลาบูลาบูลาบู สนใจซื้อเราไหม โอเคเดินผ่านไปเลย <laughs> ตุ๊กตาลาบูบูมาขายถึงหน้าบ้านเลยสนใจหรือเปล่านี่มาขายถึงหน้าบ้านเลยออกมาดิออกมาออกมาเร็วออกมารอดอ่าเราก็เลยถามไปว่ารู้จักลาบูบูไหมเธอบอกว่ารู้จักรู้จักจ้าเธอคนนี้บอกว่ารู้จักลาบูบูเอ้ยมีคนรู้จักลาบูบูแล้ว <laughs> แล้วคนนี้เราก็เลยบอกไปว่าฉันคือลาบูบูแล้วเธอก็ยืนมองแบบ ยืนมองแบบเอ่อยืนมอง <laughs> เธอบอกว่าไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ลาบูบู นี่มันลาอะไรก็ไม่รู้ว่า เธอบอกว่าเราไม่ใช่ลาบูบู เราแต่งไม่เหมือนตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวสิเธอกลับไม่คำตอบแล้วก่อนว่าเราแต่งไม่เหมือนตรงไหน เธอบอกว่าเราไม่ใช่ลาบูบูนะ เธอก็เลยไม่สนใจเลย บอกเลยว่าถ้าเกิดเราเจอคนไทยใน Brookhaven เนี่ยสนุกแน่นอน อยู่หรือเปล่าเอ่ย อุ้ยอยู่ อุ้ยใส่หูกระต่ายเหมือนลาบูบูเลย เราก็เลยถามไปว่า you know ลาบูบูอืมรู้สึกว่าเธอจะขอเราอุ้มอย่างเดียวเลย ไม่ เธอต้องบอกก่อนว่าเธอรู้จักลาบูบูไหม สรุปแล้วเธอใช้วิธีนี้เลย โดยการลากเราเข้าบ้าน ไม่ เราจะไม่ยอมให้เธอเอาเราเข้าบ้านเด็ดขาด เธอต้องซื้อเราก่อน เธอต้องรู้จักลาบูบูก่อน แล้วคราวนี้เราก็พิมพ์ภาษาไทยไปแล้วกันนะ อ่ะ เพราะว่าเธอเป็นคนไทย ก็ถามเธอว่ารู้จักลาบูบูไหม แล้วเธอก็ตอบกลับมาว่าอ่า ใครอ่านออกก็บ้าแล้วห้าพันดอลลาร์จ้าห้าพันฮะ เอาไม่เอาเหรอ <laughs> รู้สึกว่าเราเล่นตัวไปหน่อยนะ เธอก็เลยแบบว่าไม่อยากได้แล้ว แล้วเราก็มาเจอคนไทยอีกแล้วกางเกงลายช้างแบบนี้ แล้วเธอก็ชมเราว่าน่ารักอ่ะ น่ารัก เอ้ย เธอบอกว่าเราน่ารักอ่ะอ่าแน่นอน แล้วเธอก็ขอเราอุ้มด้วย แต่ไม่ เธอต้องรู้จักลาบูบูก่อน เราก็เลยถามเธอไปว่ารู้จักลาบูบูหรือเปล่าล่ะ แล้วเธอก็ตอบกลับมาว่า รู้ เอ้ย เธอรู้จักด้วยอ่ะ <laughs> แต่เพื่อความชัวร์เราจะถามเธอกลับไปว่าแล้วชอบลาบูบูสีอะไร เธอต้องตอบให้ได้นะว่าเธอชอบสีอะไรอ่ะ ถ้าเกิดเธอตอบว่าสีดำผิดนะ เพราะว่าบูมากะลองยังไม่มีสีดำ มาลุ้นคำตอบกัน เธอตอบว่าสีชมพู อุ้ยรู้สึกว่าเธอฉลาดซะด้วย อุ้ยอะไรอะอะไรอะยังไม่ถึงสงกรานต์เลยเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วเราก็บอกว่า ห้าพัน บาทจ้า แล้วเธอก็ควักตังค์ออกมาเลย อ่ะ เธอควักตังค์ให้เรา <laughs> แล้วเธอก็อุ้มเราเลยนี่เป็นไง แล้วตอนนี้เธอก็ได้ทำการซื้อลาบูบูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้เธอก็พาเรามาที่ที่ใด อ๋อ นี่เปิดโรงเรียนลำไทยเหรอเนี่ย หรือยังไง หรือบ้านเธออยู่ไหน อ่ะ ก็แล้วแต่ละกันนะ เพราะว่าเธอก็ได้ทำการซื้อตุ๊กตาลาบูบูแล้วนะ นี่คืออะไร อ๋อ นี่ยังไง อ๋อ มาเรียน อ๋อ เธอมาเรียน มาเรียนลำไทยนะ โอเค แล้วคราวนี้คุณครูก็ถามว่ามาเรียนทั้งสองคนเลยไหม เออ เดี๋ยวนะ เรา เราเป็นตุ๊กตาจ้ะ เราคือตุ๊กตาลาบูบูจ้ะ เราไม่ใช่คนจ้ะ เราไม่เรียน <laughs> แล้วเจ้าของเราก็บอกว่า อันนี้คือปลาบูบู <laughs> คือจะบอกเจ้าของเราอะบอกว่าเราคือปลาบูบู เดี๋ยวนะ เราคือลาบูบู ไม่ใช่ปลาบูบู แล้วเธอยังบอกว่าน้องไม่ลำ <laughs> เออ จะบอกว่าปิดเทอมนี่ก็มีแต่เรื่องสนุกสนุกนะทุกคน แล้วคราวนี้เจ้าของเราเนี่ยก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดนักเรียนนะ อ๋อ พร้อมที่จะเรียนแล้วไง เออ เอาจะพาไปไหนก็พาไปเถอะ เพราะว่าเธอก็จ่ายเงินซื้อเรามาแล้วห้าพัน แล้วจะไปรำกันที่ไหน จะเรียนกันได้หรือยัง แล้วเธอก็บอกว่าอยู่นี่ก่อนนะ โอเคจ้ะ อยู่ก็อยู่จ้ะ แต่ว่าเราขอไปดูได้ไหมล่ะว่ารำกันยังไงล่ะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะ ไปเรียนกันตรงไหนเนี่ย รู้สึกว่าเรามีคู่แข่งแล้วแหละ อันนี้คือตุ๊กตาลาบูบู ส่วนนี้คือตุ๊กตาใน Roblox <laughs> ตุ๊กตา Roblox มาได้ไงเนี่ย โอ้มีคู่แข่งซะแล้วเอ้ย หรือว่าเราเป็นลาบูบูที่ตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองปรับเป็นตัวเล็กดิ อ่ะ ตัวเล็กไปเลย เอาเล็กสุดเลยอ่ะ อ่ะอ่าพอเราปรับเป็นตัวเล็กเราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวอะไร อะไรกัน พอปรับเป็นตัวเล็กคือแบบน่ารักเลยอะลาบู ลาบู ลาบู สรุปเลยแล้วกันว่าคนใน Brookhaven นะ อ่ะ แล้วก็คนไทยหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ย รู้จักลาบูบูเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มีแต่คนรู้จักแสดงว่าน้องบูเรานี่คือดังมากๆเลยแหละ แต่ว่าตอนนี้ราคาน้องทะลุออกนอกโลกไปแล้วนะ แล้วก็จากการที่เราจะแต่งเป็นลาบูบู สรุปแล้วเราคือลาบีบี้นะ <laughs> น้องลาบีบี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ ลาบี ลาบี้ ลาบี บ้านนี้ก็เล่นสงกรานต์กันม่วนเชียว นี่แล้วมีการวางพ็อปน้ำด้วย สมจริง สมจริง ลาบู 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 โอ้โหท่าเต้นแบบน่ารักอะ <laughs> อย่างน่ารักอะเอ้ยดิ โอ้โหเอาไปไงเต้นวันสงกรานต์ไง เต้นวันสงกรานต์ลาบู ลาบู ลาบู
Be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near.